สวัสดีครับ วันนี้รายการทั่วไทยบายโพดำมาพบกับ สุภาพบุรุษทางการเมืองนายสงกรานต์ จิตสุทธิภากร ผู้ที่อาสาลงสมัครสสนครสวรรค์เขตหนึ่ง เราไปพบกันเลยครับ
ครับผมสงกรานต์ จิตสุทธิภากรนะครับ อาสาลงนครสวรรค์เขตหนึ่งนะครับ
นโยบาย ต่างๆทำไมจึงต้องลงประชาธิปัตย์
เหตุผลที่ผมต้องลงประชาธิปัตย์เพราะผมคิดว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์มีหลายข้อที่โดนใจชาวบ้านนะครับ ยกตัวอย่าง ข้อหนึ่งนะครับ นโยบายสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ คือนโยบายประกันรายได้นะครับ ซึ่งทำมาแล้ว สี่ ปีนะครับ แล้วขณะนี้จะเดินดำเนินการต่อ และที่สำคัญครับพี่น้องเฉพาะชาวนานะครับ ที่ทำนาทำไร่อยู่นะครับ ตอนนี้เราจะมีเงินอุดหนุนให้อีกครอบครัวละ สามหมื่น บาทนะครับ นโยบายที่สองที่โดนใจคือนโยบายสำหรับคนเมืองนะครับ ก็คืออินเทอร์เน็ต หนึ่งล้านจุด ซึ่งอันนี้จะช่วยผ่อนภาระสำหรับพี่น้องวัยรุ่นหรือ รุ่นที่กำลังสร้างตัวนะครับ ที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้อินเทอร์เน็ตไปอย่างมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องนโยบายกองทุนชุมชนหมู่บ้าน กองทุนละ สองล้านบาท อันนี้ก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องตามชุมชนในเมือง มีโอกาสได้กู้ยืมนะครับ เพื่อไปประกอบกิจการหรือไปสร้างกิจการใหม่ได้นะครับ
ผู้สูงวัย
ผู้สูงวัย ตอนนี้นะครับ ชุมชนไหนที่มีผู้สูงอายุนะครับ รวมตัวกันเป็นชมรมผู้สูงอายุเนี่ย จะได้รับเงินอุดหนุนปีละ สามหมื่น บาทเป็นอย่างน้อยครับ เอาไปซื้อเครื่องมือต่างๆครับ
แล้วสิ่งสำคัญก็คือ ตอนนี้ชาวบ้านสนใจเรื่องที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยยิ่งสำคัญเลยครับ ประชาธิปัตย์เที่ยวนี้บอกว่า ถ้าเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ใครที่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินอยู่แล้วนะครับ พิสูจน์ได้ว่าอยู่ก่อนที่รัฐจะมาประกาศเนี่ยนะครับ เราจะออกให้จำนวนหนึ่ง หนึ่งล้านโฉนดเลยนะครับ หนึ่งล้านแปลงเลยครับ
และนโยบายเก่าที่เคยจะดันเงินเพิ่มเงินเดือนให้กับอบต
อบต.นี้อยู่ในแผนอยู่แล้วนะครับ ที่อบต.นั้นจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ไม่ทันในงบประมาณนี้ แต่คิดว่าภายในตุลานี้ พี่น้องอบต.ทุกท่านคงจะได้รับเงินเดือนเพิ่มครับ
และสิ่งสำคัญคือเป็นพรรคที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคไม่ หมิ่น
อันนี้ชัดเจนครับ พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายที่จะ ยึดถือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ฉะนั้นเราจะไม่ร่วมกับพรรคที่ มีปัญหากับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เด็ดขาดครับ